นี่ครับ LT-02 นะครับ กำลังจะเข้ามาต่อกับ DD 511137 นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับสำหรับวันนี้เสร็จภารกิจโรยหินแล้วนะครับ หินหมดนะครับต้องรอพรุ่งนี้นะครับ มาแล้วนะครับเจ้าขบวน หัวรถจักร JNR นะครับ DD 511137 นะครับ วันนี้ทำงานย่านสะพานเกือกม้านะครับ ที่หลังวัดท่ามะเดื่อนะครับตอนนี้กำลังถอยขบวนมานะครับเพื่อจะเอามาจอด เก็บไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ LT-02 นะครับ กำลังจะเข้ามาต่อกับ DD 511137 นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ